Memory People มนุษย์แห่งความทรงจำ มีความสามารถพิเศษในการจดจำความรู้และประสบการณ์ ผ่านทางพันธุกรรม มึงไม่ต้องสอนหนังสือกันแล้วอะ พ่อมึงฉลาด มึงเกิดมามึงก็ฉลาดเลยอะ ท่านผู้ชมชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการวิวัฒนาการหรือเปล่านะครับ หรือว่าชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดแต่งพันธุกรรม หรือว่าปรับแต่งบำรุงตนเองนะครับให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือขั้นกว่า ท่านผู้ชมน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ เพราะคลิปนี้คือเรื่องราวของนิยายที่ชื่อว่า Man After Man ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ ในช่วงผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนๆ The Q เอย Star People เอยมีคนแนะนำว่าพี่ Man After Man ก็น่าสนใจนะ ผมเลยไปค้นๆดูนะครับ แล้วไปดู กลับรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับวิดีโอเกม เกมหนึ่งที่ผมเคยเล่นนะครับ เค เค เอ็น ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องราวของโลกเรานะครับ ที่จู่ๆมีการระเบิดนิวเคลียร์เกิดขึ้น ผู้คนนะครับมุดลงไปอยู่ใต้ดิน คนที่หนีไม่ทันอยู่บนพื้นนะครับ ได้กลายพันธุ์นะครับเป็นไปอีกเผ่าหนึ่ง และก็หุ่นยนต์นะครับที่อยู่ด้านบนก็เป็น เอ ไอ อ่ะแล้วเริ่มมีความรู้สึกนึกคิด ก็เลยกลายเป็นอีกเผ่าเผ่าหนึ่ง และสามเผ่าพันธุ์นี้ก็มาสู้กัน ไม่แน่ใจว่าอาจจะคล้ายเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ
Inevitable. No. Some groups just don't get along.
Man After Man คือการตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติฐานว่าในอนาคตมนุษย์ในยุคปัจจุบันได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไป จนโลกเข้าสู่ภาวะวิกฤต ก่อนที่อารยธรรมจะล่มสลาย มนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ตัดสินใจทิ้งโลก และก็ไปยังอวกาศ อีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคงอยู่บนโลกก็ได้ทำการดัดแปลงพันธุกรรม Genetic Engineering มนุษย์ที่เหลืออยู่เพื่อให้สามารถปรับตัวและอยู่รอดในสภาพแวดล้อมใหม่ที่โหดร้ายได้ อันนี้ก็คือ Man After Man นะครับ แต่ถ้าว่าท้ายที่สุดนะครับ ลูกหลานของมนุษย์ที่เดินทางไปบนอวกาศเนี่ยได้กลับมายังโลกอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ล้านปี แล้วเขาก็ไปเจออะไรแปลกๆอยู่บนโลกนะครับ พบว่าโลกและเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลืออยู่เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงอ่ะยกมาแบบ ผมไม่อยากเจาะจงเป็นตัว เอาเอาเอากว้างๆก่อนแล้วกัน โอเค แต่ละตัวเนาะอ่าอันนี้เหมือนตัวเยติ อันนี้เหมือนปลาพยูน อันนี้คือคนนะครับ โอ้โห แต่ละตัว อันนี้เหมือน วอลรัสบวกไส้เดือน อันนี้คนแน่เหรอ อันนี้เริ่มไม่น่าจะเหมือนคนละ อันนี้กลับไปยุคไดโนเสาร์เลยไหมเนี่ย เออโอเค นี่เงินเหรอหรืออะไร โอ้ มีสเกลเปรียบเทียบด้วย ผมว่ามันชักจะไม่ใช่คนแล้วล่ะ มึงดัดแปลงพันธุกรรมอีท่าไหนวะเนี่ยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยน่าน่าจะเหมือนคนอยู่ เอ่อ Zoology of Future ดูยังไงก็แรปเตอร์ บวกค้างคาวนะ เออ อันนี้เหมือนคนอยู่ โอเค เรามาดูคร่าวๆนะครับว่าแต่ละตัวมันเป็นยังไง คร่าวๆนะ ผมยังไม่เจาะ ถ้าใครสนใจคอมเมนต์นะครับ ผมอาจจะไปต่อแล้วก็เจาะไปทีละตัวเลย Aquamorph มนุษย์น้ำที่ถูกออกแบบให้มีรูปร่างคล้ายกบ มีเหงือกสำหรับหายใจในน้ำ มีชั้นไขมันหนา และมีแขนขาที่ปรับเปลี่ยนเป็นครีบ หรือพายเพื่อว่ายน้ำในมหาสมุทร โอเค เหมือนนินเงิน Aquatics เป็นขั้นกว่าของ Aquamorphs มีรูปร่างคล้ายพยูนหรือปลาโลมา มีเหงือกเต็มตัว และขาหลังเชื่อมติดกันเป็นหางคล้ายปลา พวกมันไม่สามารถอยู่บนบกได้ โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วย เอ่อ คือ ย้ายไปอยู่ในน้ำแบบเต็มตัวใช่ไหม Vacuumorph มนุษย์อวกาศที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจนมีรูปร่างประหลาด เหมือนมีโครงกระดูกภายนอก พวกมันอาศัยอยู่ในสุญญากาศของอวกาศ และไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ด้วยตนเอง ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและการปลูกถ่ายอวัยวะเทียม ห่างไกลจากคำว่ามนุษย์แล้วนะ แต่ไปดูเอ็กซเรย์ภายในนะครับ มันก็มีคนอยู่ข้างในจริงๆอะ Tundra Dweller มนุษย์ตัวใหญ่คล้ายเยติหรือกอริลลา มีขนหนาและชั้นไขมันเพื่อทนความหนาวเย็นในแถบขั้วโลก พวกมันมีพฤติกรรมอพยพย้ายถิ่นคล้ายสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ อ่ะ เยติเนี่ยคิงคองเหรอไม่น่าใช่ อีกชื่อเรียกหนึ่งของเยติคืออะไรวะ อ่ะผมจำไม่ค่อยได้ฮะ Pan Dweller สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายโทรหรือคนแคระที่แข็งแรง มีแขนขาที่สั้นและกำยำ ใช้ชีวิตบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ไททัน ไททันชัดๆ Forest Dweller นี่นี่จะแยกเผ่าพันธุ์ออกตามพื้นที่เลยใช่ไหมแถบขั้วโลกเหนือหนาวๆเนี่ยครับแถบทุ่งทุ่งหญ้าแถบทุ่งราบ แล้วก็ชาวป่า Forest Dweller มนุษย์ที่วิวัฒนาการจนมีแขนขายาวเหมือนอุรังอุตัง มีกรงเล็บหนาและแข็งแรงสำหรับปีนป่ายและเคลื่อนที่บนยอดไม้ในป่าทึบ มึงไททันอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ก็ลิงชัดๆนะครับ แต่เป็นลิงตัวใหญ่ แล้วมึงขี่ใครอยู่วะเนี่ย เออ เออ ดี น่าสนใจ ใครสนใจตัวไหนคอมเมนต์ได้นะ Food Creature สิ่งมีชีวิตอาหาร กลุ่มที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เป็นมนุษย์ที่ถูกลดทอนสติปัญญา และดัดแปลงให้เป็นเพียงก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ถูกเลี้ยงไว้ในโรงงานเพื่อเก็บเกี่ยวเนื้อและไขมันเป็นอาหารให้กับมนุษย์ เอ้ยแค่เอาฟาร์มมนุษย์ใช่ไหม น่ากลัวว่ะเฮ้ย มนุษย์เรานี่ก็น่ากลัวนะ เอามนุษย์มาทำฟาร์มเหรอ อีกหลายร้อยหลายพันปีข้างหน้านี่เราแดกกันเองแล้วเหรอเนี่ย Memory People มนุษย์แห่งความทรงจำ ลูกหลานของชาวป่าชั่วคราวที่กลับมาวิวัฒนาการทางสติปัญญาอีกครั้ง พวกเขามีความสามารถพิเศษในการจดจำความรู้และประสบการณ์ของบรรพบุรุษผ่านพันธุกรรม ทำให้สามารถสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ได้ สืบทอดสติปัญญา เดี๋ยวนะ ถ้าเรียนรู้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้เขาบอกว่ามีความสามารถพิเศษในการจดจำความรู้และประสบการณ์ ผ่านทางพันธุกรรม มึงไม่ต้องสอนหนังสือกันแล้วอะพ่อมึงฉลาด มึงเกิดมามึงก็ฉลาดเลยอะเออ อันนี้โหดอยู่ <laughs> อันนี้โหดอยู่ ต่อมานะครับ Sloth Man มนุษย์ขนาดใหญ่ที่สืบเชื้อสายจากชาวทุนดรา มีน้ำหนักตัวมากจนไม่สามารถยืนตรงได้ ต้องใช้กรงเล็บหนาเกี่ยวกับต้นไม้ และกินพืชเป็นอาหาร มันเป็นยังไงก่อน Sloth Man มันก็คล้ายๆกับอีตัวอ่า Forest Dweller นะ เออ คล้ายๆกัน แต่ตัวมันใหญ่กว่า เออเนี่ย แล้วก็เอาเอาเอานี่เหรอ ไม่น่าจะใช่นะอ่ะน่าสนใจ แต่ละตัวนี้ทั้งน่ากลัวทั้งน่าสนใจนะครับ ผมยกมาแค่จิบจิบนะ ที่เหลือแบบเยอะมากอย่างเงี้ย มีทั้งชาวอะไรเนี่ยที่ราบสังคมเหรอเอ่อ Communal Pan Dweller High Tech มีพวกเป็น Cyber Genetic ด้วย ตัวมีตัวชื่อว่า Tick Species ที่พัฒนามาจาก High Tech ที่มีมีการปลูกถ่ายอวัยวะเครื่องจักร มึงเริ่มไม่ใช่คนละ Spike Tooth Ant-Man มึงมี Ant-Man ด้วย เออ โอเค เยอะมากนะครับ ถ้าหากใครสนใจตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สมควรกี่เวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขออภัยที่มันสั้นไปนิด เพราะว่าผมไม่อยากเจาะลึกแบบว่าเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ อันนี้คือเล่าเรื่องกว้างๆก่อน ว่าไอ้ Man After Man เนี่ยมันคืออะไร ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับ เย้